ด้านการท่องเที่ยว
ค่ะก็ต้องบอกว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งยอดนิยมของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเพราะว่า ในพื้นที่เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากมากๆในจำนวนหลายแห่งนะคะก็ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาเนี่ยเราดูแลพื้นที่จังหวัดชลบุรีทั้งจังหวัดนะคะก็จะเริ่มไล่มาตั้งแต่ ในตัวเมืองชลบุรีเองมาที่บางแสนมาที่อ่างศิลาเกาะสีชังศรีราชา มาที่พัทยาซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติแล้วก็ไปจนถึงพื้นที่สัตหีบค่ะ
ครับมูลค่าของเม็ดเงินที่เข้ามาที่ชลบุรีโดยเฉพาะที่พัทยาเนี่ยมันมากไหมครับ
ค่ะก็เอาเป็นว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวทั้งจังหวัดกันแล้วกันนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่เนี่ยตัวเลขคร่าวๆนะคะซึ่งยังไม่เป็นทางการของเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ15ล้านคนนะคะรายได้ทางการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ200ล้านบาทโทษที200,000ล้านบาทนะคะแล้วก็อัตราการเข้าพักแรมของโรงแรมในพื้นที่อยู่ที่ประมาณ75%อันนี้คือเฉลี่ยทั้งปีนะคะแล้วก็สัดส่วนนักท่องเที่ยวไทยกับต่างชาติเนี่ยต่างชาติจะอยู่ที่ประมาณ 70% แล้วก็นักท่องเที่ยวคนไทยจะอยู่ที่ประมาณ 30% โดยที่ ในพื้นที่พัทยาเนี่ยจะมีจำนวนห้องพัก เยอะที่สุดนะคะอยู่ที่มากกว่า 50,000 ห้องนะคะแล้วก็มีโรงแรมมากกว่า 2,000 แห่งนะคะนี่เป็นตัวเลขจำนวนห้องพักที่เอาเป็น ที่เป็นห้องพักจริงๆนะคะไม่รวม อื่นๆที่ไปเปิดเป็นห้องพักแล้วเราอาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะก็ตัวเลขคร่าวๆประมาณนี้ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติเนี่ยถ้าจะดูแยกเป็นรายประเทศหรือรายสัญชาติเนี่ย อันดับแรกเลยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะคะซึ่งเข้ามาในพื้นที่พัทยาจำนวนค่อนข้างเยอะเพราะว่าพัทยาเนี่ยจะอยู่ใกล้กับกรุงเทพเวลาเขาเดินทางเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เดินทางมาครั้งแรกก็มักจะนิยมผนวกกรุงเทพกับพัทยาเพราะว่าอยู่ใกล้กันแล้วก็เดินทางมาท่องเที่ยวก็จะมีมาเที่ยวเกาะแก่งต่างๆหาดทรายชายทะเลแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะ นักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยก็จะมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะรองลงมาก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากรัสเซีย
ครับ
นะคะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเกาหลีนะคะถ้าเป็นจากยุโรปตะวันตกก็จะมีเยอรมันมีอังกฤษนะคะแล้วก็จากเอเชียใต้ก็จะมีอินเดียที่เข้ามาเป็นหลักนะคะแล้วก็ อื่นๆก็จะเป็นจากประเทศใกล้เคียงนะคะในแถบ AEC ของบ้านเราค่ะ
ผอครับ70%เลยนะครับที่เป็นต่างชาติที่เข้ามา ในฐานะที่เป็นผอด้านการท่องเที่ยวนะครับผอมองว่าเขาชอบอะไรหรือว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาตรงนี้ถึง70%เลยครับ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าพื้นที่ ชลบุรีหรือจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่พัทยาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะหรือว่าเป็น man-made นะคะถ้าแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติเนี่ย ที่ดังไปทั่วโลกก็ต้องเป็นหาดพัทยาชายหาดจอมเทียนนะคะเกาะล้านนะคะจริงๆมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกหลายที่นะคะซึ่ง หลายคนอาจจะบอกว่ามันใกล้มากก็เลยไม่ได้มาอย่างที่เช่นเกาะสีชังเนี่ยนะคะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมเช่นกันนะคะหรือว่าบางแสนก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของคนไทยนะคะในส่วนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มครอบครัวหรือกลุ่ม leisure ต่างๆนะคะแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวสำหรับกลุ่ม Gen Y เป็นประเภทกิจกรรม activity ที่ค่อนข้างโลดโผนนิดนึงอย่างนี้ก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นเส้นทางที่เป็นเรื่องของศาสนาก็มีนะคะเรามีเส้นทางทางวัดญาณสังวรารามมีเขาชีจันทร์เนี่ยเป็นต้นนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่ จัดขึ้นเรียกว่าแทบจะตลอดทั้งปีนะคะโดยตอนนี้เนี่ยเราก็เน้นให้ทางพื้นที่โดยเฉพาะอย่างนี้พัทยาเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น sport tourism destination นะคะคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านกีฬาแล้วก็ด้านสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเน้นในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะจะมีกิจกรรมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านกีฬาเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างอาทิเช่นมีการจัดในเรื่องของ การแข่งขันเจ็ตสกีนะคะมีเรื่องของการแข่งไตรกีฬาการแข่งมาราธอนนะคะหรือมีเรื่องของการแข่งเรือใบนานาชาตินะคะ Top of the Gulf Regatta นะคะ หรือว่าไปในช่วงปลายปีก็จะมีกิจกรรมที่สร้างสีสันต่างๆอาทิเช่นมีเรื่องของงานพลุนานาชาตินะคะหรือว่าในช่วงเดือนมีนาคมเราก็จะมีงานเทศกาล พัทยา Music Festival เทศกาลดนตรีนะคะแล้วก็ในช่วงปลายปีหน้านี่ก็จะมีงานใหญ่ ต้องเป็นปลายปีนี้นะคะปี 60 นะคะทางกองทัพเรือก็จะมาจัดกิจกรรมใหญ่นะคะเป็นงานมหกรรมทางเรือนานาชาตินะคะซึ่งก็จะมาจัดที่อ่าวพัทยามันก็จะเห็นได้ว่ามีกิจกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะแล้วก็ เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าสามารถดึงคนเข้ามาในพื้นที่ได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
แคมเปญที่จะมีจากนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ผอพูดจะมีอะไรเพิ่มจากนี้อีกไหมครับที่
ค่ะ
จะรักษาแชมป์ให้คนเข้ามาเที่ยวหรือว่าจะดึงกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ จริงๆกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างเพิ่มเติมนิดนึงนะคะพอดีเพิ่งจัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะก็จะมีอย่างเช่นงาน Maya Music Festival นะคะอันนี้ก็จะเป็นการดึงเอาต่างชาติเข้ามาในพื้นที่ได้เยอะมากนะคะหรืองาน Wonder Fruit นะคะซึ่งก็จะเป็นงานที่ เป็นประเภทดนตรีแนวดนตรีแนวศิลปะอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วในสัปดาห์นี้ก็ยังมีงานกอล์ฟ LPGA นะคะซึ่งก็เป็นการแข่งขันกอล์ฟสตรีมืออาชีพระดับโลกนะคะแล้วก็ยังมีงานการแข่งขัน บางแสนกลางปีก็จะเป็นงานการแข่งขันแข่งรถยนต์ทางเรียบแบบปิดเมืองที่บางแสนนะคะก็จะเห็นได้ว่ากิจกรรมทางด้านกีฬาค่อนข้างหลากหลายนะคะแล้วก็ในส่วนของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาเองเราก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการขายในพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะโดยที่เราก็จะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มคนไทยนะคะตอนนี้เรามีแคมเปญที่เสนอขายคนไทยเนี่ยอยู่ 2-3 แคมเปญนะคะอันแรกเลยเนี่ยก็คือโครงการที่เราใช้ชื่อว่า Exclusively Luxperience at Pattaya ก็เป็นการร่วมกับโรงแรมชั้นนำในพื้นที่นะคะจำนวน3โรงแรมนะคะเสนอขายที่พักในราคาพิเศษนะคะราคา 3,599 บาทนะคะก็จะเริ่มโครงการนี้ ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมไปจนถึง 15 สิงหาคมนะคะแล้วเราก็จะมีกิจกรรมเสริมแถมให้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าเป็น Exclusively Luxperience เนี่ยนะคะอยากให้ทุกคนมา สัมผัสประสบการณ์ที่ค่อนข้างหรูหรานิดนึงเนี่ยนะคะก็จะมีกิจกรรมเสริมอย่างอาทิเช่นมีเรื่องของ afternoon tea มีเรื่องของการกิจกรรมสปาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแถมให้ฟรี
ก็อยู่ในงาน
ค่ะอยู่ในโครงการตัวที่ว่านี้นะคะโครงการที่2ที่เราทำร่วมกับทางผู้ประกอบการก็คือโครงการเที่ยวหรูอยู่ดีแอทพัทยานะคะตัวนี้เป็น โครงการที่เราจะเน้นในเรื่องของกิจกรรมล่องเรือยอชนะคะ
อืม
คือหลายคนมาพัทยาไม่ค่อยจะนึกถึงเรื่องกิจกรรมเรื่องล่องเรือจะนึกถึงแค่ entertainment ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ พัทยามีกิจกรรมที่หลากหลายเรียกว่าค่อนข้างครอบคลุม แทบจะทุกมิติเลยก็ว่าได้นะคะก็จะมีในเรื่องของ Luxperience ที่ว่าเนี่ยนะคะมีเรื่องกิจกรรมล่องเรือยอชนะคะเราก็จะร่วมกับผู้ประกอบการในการเสนอขายการล่องเรือยอชในราคาพิเศษนะคะมีแบบทั้งครึ่งวันทั้งเต็มวันนะคะราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 2,666 บาทต่อท่านนั่นเองนะคะ ก็จะล่องเรือไปทำกิจกรรมตาม เกาะแก่งต่างๆในอ่าวพัทยาแล้วก็ทางสัตหีบนะคะอย่างเช่น ไปดำน้ำดูปะการังที่เกาะครามอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็ เรายังมีพิเศษให้อีกนะคะสำหรับ500ท่านแรก ถ้า ใช้บริการเนี่ยเราก็จะมีบัตรใช้บริการสปาแล้วก็ออนเซ็นที่ยูโนโมริออนเซ็นของที่อยู่ที่พัทยาซึ่งก็เพิ่งเปิดใหม่นะคะแล้วก็ใหญ่โตแล้วก็ได้มาตรฐานในเรื่องของสปาด้วยนะคะแล้วก็ถัดมาโครงการตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่15 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 15 พฤษภาคมนะคะ
ก็เริ่มแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้เริ่มไปได้สักประมาณเกือบครึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ถัดมาอีกโครงการหนึ่งเนี่ยเป็นโครงการที่เราทำร่วมกับโรงแรมในพื้นที่บางแสนนะคะ4โรงแรมนะคะในเครือบางแสนกรุ๊ปก็เสนอขายห้องพักราคาพิเศษเช่นกันนะคะราคาตั้งแต่ไม่ถึงหลักพันไปจนถึงประมาณ 1,000-2,000 นะคะแล้วก็ เราก็ สนับสนุนในเรื่องของการเสนอขายในราคาพิเศษนะคะถัดมาเนี่ยจะเป็นโครงการที่เราทำร่วมกับแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จำนวนทั้งหมดเนี่ย14 แหล่งนะคะก็เป็นการให้ส่วนลดหรือว่าอาจจะเป็นซื้อ1แถม1ซื้อ3แถม1แล้วก็ลดตั้งแต่ 20-50% นะคะ สามารถนำเอาโบรชัวร์เนี่ยไปยื่นที่ตอนซื้อตั๋วที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะก็จะได้รับส่วนลดตามที่ระบุตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ซึ่งตัวแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถเริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง31 ตุลาคมเลยนะคะก็สามารถใช้ยาวได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ถ้ามองที่จังหวัดชลบุรีนะครับพัทยาก็เป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผอว่าที่พัทยาเนี่ยมีอะไรที่บอกแล้วรู้สึกว่าเราเอาไปสู้กับ คน ทั่วโลกได้สถานที่ทั่วโลกนะครับพัทยาเนี่ยมีอะไรที่เราแบบเอาไปสู้ในสายตาชาวโลกได้ในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวครับ
ค่ะ พัทยาเนี่ยมีความหลากหลายนะคะในเรื่องของตัวสินค้าทางการท่องเที่ยวนะคะอย่างที่บอกว่ามีทั้งในเรื่องของสินค้าที่เป็นธรรมชาตินะคะเกาะแก่งหาดทรายชายทะเลซึ่งก็ยังคงความสวยงามนะคะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยก็ยังนิยมที่จะเดินทางมา ท่องเที่ยวแล้วก็มาดูความสวยงามของหาดทรายของเกาะแก่งต่างๆนะคะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเมื่อเดินทางมาถึงที่สุวรรณภูมิที่กรุงเทพเนี่ย ก็แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่ใกล้ที่สุดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเนี่ยแน่นอนก็ต้องเป็นพัทยานะคะ นั่งรถจากสุวรรณภูมิมาเนี่ยไม่เกิน2 ชั่วโมงก็มาถึงพัทยาแล้วอันนี้ก็จะเป็นจุดแข็ง ของพัทยาในเรื่องของ ความที่อยู่ใกล้กับ
กรุงเทพ
กรุงเทพนะคะแล้วก็นอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็มีแหล่งท่องเที่ยว อื่นๆอีกหลากหลายที่รองรับได้ทุกกลุ่มเลยนะคะกลุ่มครอบครัวมีเรื่องของสวนน้ำนะคะ กลุ่มจัดประชุมสัมมนาเรามีสถานที่จัดประชุมสัมมนาขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับได้เป็นหมื่นคนเราก็สามารถรองรับได้นะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่ม Gen Y ก็จะมีกิจกรรมที่โลดโผนหน่อยๆนะคะจะเป็น zipline จะเป็นเรื่องของ บันจี้จัมป์อย่างเงี้ย
มีหมด
ก็สามารถรองรับกลุ่มต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ กลุ่มที่มาเดินทางมา เข้าวัดฟังธรรมก็ยังมีเส้นทางเรื่องของการเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมได้นะคะทางแถบเส้นของวัดญาณสังวรารามเขาชีจันทร์นะคะ มี แหล่งท่องเที่ยวที่สามารถรองรับได้กลุ่มที่เรียกว่าเป็น multi generation ได้อีกอย่างเช่นสวนนงนุชนะคะมีกิจกรรมทุกอย่างเลยนะคะรวมทั้งตอนนี้ก็กำลังพัฒนาในเรื่องของการทำ ศูนย์ประชุมนะคะซึ่งก็จะสามารถรองรับคนได้อีกเป็นหมื่นๆคนนะคะมันก็จะมีอย่างที่ได้เรียนคือจุดแข็งในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวในเรื่องของความที่อยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้รัฐบาลให้ความสำคัญกับภูมิภาคตะวันออกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากว่าเราตั้งอยู่ในจุดที่ค่อนข้างเป็นจุดยุทธศาสตร์นะคะที่สามารถเดินทางเชื่อมโยงต่อไปทางประเทศเพื่อนบ้านได้นะคะตอนนี้ก็จะมีโครงการในเรื่องของ
มา
ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกภาคตะวันออกเนี่ยนะคะก็คือมีการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมไม่ว่าจะเป็นทางอากาศทางบกทางน้ำนะคะตอนนี้ นอกเหนือจากสนามบินที่กรุงเทพนะคะก็คือที่สุวรรณภูมิที่ดอนเมืองนะคะซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติ ที่รองรับคนเข้ามาได้จำนวนเยอะๆแล้วเนี่ยตอนนี้ ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภา ระยองพัทยาที่เป็นชื่อเต็มเขาเนี่ยนะคะก็กำลังเรียกว่าพัฒนาเพื่อที่จะให้เป็นสนามบินเชิงพาณิชย์แห่งที่3ของประเทศไทย คาดว่าในเรื่องของการรองรับเนี่ยนะคะเมื่อเราเปิด terminal หลังใหม่ของอู่ตะเภาแล้วเนี่ยจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า3ล้านคนต่อปีนะคะแล้วก็ ในอนาคตก็จะมีการเชื่อมโยงระหว่าง3สนามบินนี้นะคะทำให้การเดินทางไปมาเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของการโครงข่ายการคมนาคมทางบกเนี่ยก็มีการขยายถนนนะคะไม่ว่าจะเป็นสนามถนนที่
กำลังทำอยู่หลายจุด
ใช่ค่ะในส่วนของพัทยาเองเนี่ยทำอุโมงค์ลอด ทางใต้ตั้งแต่พัทยากลางไปจนถึงพัทยาใต้เนี่ยนะคะหรือว่าทาง ที่จะเชื่อมเข้าสู่สนามบินอู่ตะเภาก็มีการขยาย ถนนทางหลวงหมายเลข331นะคะให้จากเดิมที่มีแค่ 2-3 เลนก็ให้เป็นขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับจำนวน รถปริมาณมากๆได้นะคะมีการ ขยายในเรื่องของท่าเรือนะคะตอนนี้เรามีท่าเรือที่ดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยเป็นท่าเรือคาโก้ ที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียเนี่ยนะคะก็คือท่าเรือแหลมฉบังนะคะซึ่งก็รองรับเรื่องของคาโก้ได้เป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็ในอนาคตก็จะสามารถรองรับเรื่องของผู้โดยสารแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามากับเรือสำราญพวกครูซต่างๆนะคะ สามารถเชื่อมจาก แหลมฉบังเนี่ยไปที่กัมพูชาไปที่เวียดนามนะคะแล้วกลับมาที่แหลมฉบังได้อีกนะคะหรือจะเชื่อมไปถึงสิงคโปร์แล้วก็กลับมาที่แหลมฉบังได้อีกเช่นกันนะคะในส่วนของ ทางน้ำอีกเส้นหนึ่งที่ได้เปิดดำเนินการไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นเรือเฟอร์รี่นะคะข้ามฟากระหว่างพัทยาหัวหินนะคะก็จะเชื่อมระหว่างอ่าวไทยฝั่งตะวันออกกับอ่าวไทยฝั่งตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าในเรื่องของการคมนาคมเนี่ยก็จะเป็นตัวสำคัญที่จะช่วยดึงนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวของ พื้นที่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วย
อ๋อครับในภาพที่เราเห็นเนี่ย ก็มองว่าผอได้เดินหน้าผลักดันไปก็หลายเรื่องแล้วก็สิ่งที่เราวางแผนที่จะทำต่อ
ครับ ครับ
คือภาพของพัทยาเองอย่างที่ผมมาสัมผัสเองก็มีทัวร์จีนมีอะไรเข้ามาเยอะ
ครับ
พอ มีข่าวที่ตีขึ้นมาเนี่ยครับ
อืม
ผอต้อง วางยุทธศาสตร์หรือว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราจะเอาไปสู้หรือสร้างภาพลักษณ์ตรงนี้ครับ
ก็ไม่เชิงเอาไปสู้คือจริงๆแล้วอ่ะ เรื่องของการท่องเที่ยวมันก็ไปของมันได้อยู่แล้วคือคนที่มามันมีหลากหลายกลุ่มมันไม่ได้เฉพาะคนที่มาคือตอนนี้ต้องบอกว่าพัทยาไม่ได้มีเฉพาะแค่เรื่อง entertainment คือคนบางที่ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆอาจจะมองแค่ว่ามันเป็นเรื่องของ entertainment แต่จริงๆตอนนี้คนที่เข้ามาโดยเฉพาะยิ่งคนไทยเนี่ยกลุ่มประชุมสัมมนาอะไรเนี่ยเขาจะเข้ามาเยอะแล้วก็จะรู้ว่ามันมี product ที่มันค่อนข้างหลากหลายที่มันสามารถที่จะผนวกเข้ามาเป็นแพ็กเกจทำอะไรต่างๆได้ค่อนข้างเยอะนั่นก็ ในเรื่องของยุทธศาสตร์คือจริงๆเนี่ยในส่วนของทท.เองเราทำในเรื่องของ การตลาดกับเรื่องของการ PR เพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นในเรื่องของให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวเมืองไทยให้มากที่สุดแล้วก็เป็นการดึงถ้าในส่วนของตลาดต่างประเทศก็คือพยายามที่จะดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพจากต่างประเทศเนี่ยให้เข้ามาในพื้นที่ให้ได้เยอะที่สุดเช่นกันมันก็จะทำยังไงที่จะทำให้นักท่องเที่ยว กลุ่มคุณภาพเดินทางมาแล้วใช้จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นมันก็ต้องหา Product ที่มันมี spending เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มองไปที่อย่างเช่นโครงการที่เราทำอย่างเช่นเรื่องของเรือยอชต์อย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มเรื่องของการ spending เพราะว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะต้องใช้เงินพอสมควรหรือว่าเราก็กำลังมองในเรื่องของการช้อปปิ้งเรื่องของอาหารการกินซึ่งเมืองไทยต้องบอกว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยไม่แพ้ใครเลยแล้วก็มีหลากหลายมากเราก็ ในการที่จะทำแผนเนี่ยก็คงจะดูจุดต่างๆเหล่านี้เป็นหลักแล้วก็จะดึงเอาพวกนี้ขึ้นมาเป็นสินค้าหรือเป็น Product ที่เสนอขายต่อ
นั่นเป็นสิ่งที่เราทำแล้วก็คิดว่า ภาพที่คนมองหรืออาจจะคนเก่าๆมองจริงตอนนี้มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเราไม่ใช่มีแค่เรื่อง entertainment
ค่ะก็จริงๆถ้าหากว่าใครไม่ได้มาพัทยาเป็นเวลานานแล้ว ก็คงจะต้องมาดูอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าจริงๆมี Product หลากหลายจริงๆเพิ่มขึ้นใหม่ๆเนี่ยเยอะมาก เรียกว่าปีหนึ่งเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยมากกว่า5แหล่ง10แหล่งเลยก็ว่าได้แล้วแต่ละแหล่งเนี่ยก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม leisure กลุ่มครอบครัวเนี่ยสามารถมาใช้บริการได้อย่างเช่นอาทิเช่น สวนน้ำเนี่ยตอนนี้เรามีสวนน้ำ2ที่ก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มครอบครัวหรือว่ากลุ่มที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็สวนน้ำที่ว่าเนี่ยก็เป็นที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย นะคะเพราะฉะนั้นสามารถเรียกว่ารองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะคะ
ต้องลองมาดูอีกสักรอบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
และข่าวที่มีไม่กระทบกับภาพลักษณ์ของพัทยาจริงๆมันเป็นแค่ กลุ่มหนึ่งไหมครับหรือว่ามันกระทบไหมครับกับสิ่งที่ออกมา
ก็จริงๆอยากให้มาดูมากกว่านะคะก็ข่าวก็คือข่าวเนาะทีนี้ก็คงอยากให้มาดูว่าในส่วนของตัว Product จริงๆที่มีเสนอขายแล้วเนี่ย มันก็มีคุณภาพเพียงพอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่า ยังไงถ้าไม่ได้มานานแล้วเนี่ยต้องลองมาดูอีกรอบหนึ่งว่า Product ที่มีปัจจุบันเนี่ยแล้วก็พัฒนาการต่างๆในเรื่องของสินค้าทางการท่องเที่ยวหรือโครงข่ายการคมนาคมที่จะเชื่อมโยงในการที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้ามา Seating Capacity ต่างๆตอนนี้มีเยอะมากนะคะก็อย่างอู่ตะเภาที่กำลังจะเปิด ให้เป็นสนามบินเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยก็คิดว่าน่าจะช่วยเพิ่มเรื่องของ Seating Capacity จากทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศที่จะเดินทางเข้ามาตอนนี้ในประเทศเนี่ยมีเชื่อมโยงไปยังเมืองหลักๆหลายๆที่อย่างภาคเหนือก็เชื่อมไปที่เชียงใหม่ ถ้าทางภาคอีสานก็จะไปที่อุบลราชธานีอุดรธานีถ้าทางภาคใต้ก็เชื่อมไปที่หาดใหญ่ไปที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็คิดว่าในอนาคตอันใกล้ก็จะมีเปิดเชื่อมโยงอีกหลายๆที่แน่นอนในส่วนของต่างประเทศเองตอนนี้ก็มีเปิดเข้าจีนอยู่2 destination นะคะมีเปิดไปที่สิงคโปร์ที่มาเก๊าที่ KL นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของ charter flight ที่มาลง จากทางตลาดรัสเซียนะคะตอนนี้ รัสเซียก็เดินทางกลับเข้ามาค่อนข้างเยอะหลังจากที่ค่าเงินรูเบิลตกไปเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ เดินทางกลับเข้ามาแล้วนะคะ พัทยาก็เป็นจุดหมายหนึ่งที่นักท่องเที่ยวอย่างรัสเซียเนี่ย นิยมชมชอบนะคะเพราะว่าเขาก็หนีหนาวมาแล้วก็มาเที่ยวทางหาดทรายชายทะเลแล้วก็ตั้งแต่เดือนมีนาคมต้นไปก็จะมี charter flight มาจากรัสเซียเนี่ยสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ3เที่ยวบินนะคะมันก็จะเป็นเรื่องของ ความสามารถขีดความสามารถในการที่จะขนคนเข้ามาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเพียงพอในส่วนของห้องพัก เพียงพอแน่นอนนะคะเรามีห้องพักจำนวนเยอะมากในพื้นที่นะคะตั้งแต่2ดาว3ดาวไปจนถึง5ดาวมีให้เลือกได้ทุกประเภทเลยนะคะในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวก็อย่างที่บอกนะคะสามารถรองรับได้ทุกกลุ่มค่ะ